ก็เจอทีมเดียวมึงเนี้ย ไอ้สัตว์แม่งเล่นกันอย่างนี้เหี้ยโคตรกากกระจอกด้วย มึงอายุเท่าไหร่วะ กูอะอายุสามสิบแล้วไอ้ต้นตีน ไปมึงมึงพูดอะไรของมึงวะกูไม่ได้ยิน มีเลขบัญชีมะ เอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวกูโอนตังค์ให้ไปซื้อไม้ใหม่ไป ไอ้เหี้ยบ้านกูรวย เติมเกมวันละพันเนี่ยแม่กูตามใจเนี่ย สนใจมาอยู่กับกูได้นะ กูเล่นบ้านไอ้สัส กูเล่นบ้านมึงเอ้ยกูเล่นบ้านมีของกินเยอะแยะเลยมาดิ ไอ้เหี้ย รู้จักพ่อกูเปล่า พ่อกูเป็นสสไอ้สัส สสอะสาวสวยไอ้ควาย หัวเราะคุยเลยแต่เดี๋ยวเตะหัวแตกเลยนะตีแม่ง